สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมามาวันนี้มาทำไมมาทำไม วันนี้จะมาแกะของฝากจาก เอฟ ซี นะคะ มีอยู่สามกล่องเนาะ พอดีเอ่อ มันมาไม่พร้อมกันเนาะ ก็จะแกะเมื่อวานก็ไม่อยู่เนาะ เออไปธุระนะก็เลยมาวันนี้มาวันละกล่องวันละกล่องก็เลยได้มาพร้อมกันสามกล่อง <laughs> ไม่ใช่พร้อมกันวันละกล่องตอนนี้สามกล่อง ยายไม่รู้ว่าของใครมั่งมันไม่มีชื่อน่ะ ถ้ายายไม่ได้เอ่ยชื่อหรือไม่ได้ ยายบอกก่อนนะคะเพื่อนๆยายต้องขอโทษด้วยขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อยายไม่รู้ว่าของใครบางทีส่งของมาก็ไม่มีชื่อ บางคนคือคน เอฟ ซี ที่ส่งของให้ยายน่ะไม่ไม่ไม่รู้ว่ากล่องไหนนะที่ส่งมาให้ยายคือตอนที่คุยกันในในใน เขาเรียกนะอะไรนะในเอ่อ หลังบ้านน่ะที่คุยกันเนาะ บางทีมาขอที่อยู่ยายอะไรเงี้ยแล้วจะส่งของมาให้ยาย บางทียายจะไปบอกไปไปขอบคุณ กลับไปขอบคุณ ยายไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนน่ะคือบางทีคนเขาส่งเขาเรียกว่าอะไรนะส่งสวัสดีตอนเช้า สวัสดีวันจันทร์วันอังคารอะไรเงี้ยทีนี้คนที่เราเคยคุย เอฟ ซี ที่เคยคุยกันถามที่อยู่กันยายมันก็ กลับไปอยู่ข้างล่างแล้วยายก็ไม่รู้ว่าคนไหนนะอืมนั่นแหละ เนาะยายก็จะบอกว่าเออของมาถึงแล้วนะอะไรเงี้ยยายก็ไม่รู้ว่าคนไหนหรือบางทีก็ <laughs> บางทีก็ไม่รู้ว่ากล่องไหนเนาะเนี่ยมีอยู่กล่องนี้ที่บอกชื่อยายมาเนี่ยคุณสิริกุลนะคะสิริกุลอะไรนามสกุลอะไรเนาะนี่อ่านไม่ออกบาทบาทบาทโพหรืออะไรนี่แหละถ้ายายอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ เออเนี่ยยายกลัว F ยายกลัว เอฟ ซี บางทีก็เนาะบางทียายกลัว เอฟ ซี บอกว่าของถึงแล้วไม่บอกอะไรอย่างงี้นะยายต้องขอโทษด้วยเด้อเพราะว่า ยาย <laughs> ไม่รู้ว่ากล่องไหนเนาะอืมแต่ว่าส่วนมากถ้าของมายายก็จะแกะ ทำเอ่อคลิปอย่างนี้เนาะจะแกะทำคลิปให้ เอฟ ซี รู้ว่าเออของมาถึงแล้วเนี่ยอันนี้ชื่อคุณสิริกุลบาทโพนะน่าจะใช้นามสกุลยายอาจจะอ่านไม่ถูกก็ขอโทษด้วยมาเดี๋ยวมามาแกะให้ดู ส่วนอันนี้ <laughs> ตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ เอฟ ซี ให้ยายมา <laughs> บอกว่าบอกว่าให้ยายตะเอาไว้แกะของ F เอาไว้แกะของ เอฟ ซี จ้า <laughs> วันนี้ มีดมีดแกะของมีดแกะของ cotton bud มา นี่มาแกะกล่องนี้ก่อนนะคะ กล่องนี้จะออกหนักๆหน่อยของใครเอ่ยเนี่ยเนาะถ้ายายไม่ได้อ่านชื่อก็ขอโทษด้วยนะคะ มาแกะตอนกลางคืนด้วย ชื่อก็เล็กด้วยแต่ยายดูแล้วแหละ มันไม่เห็นมีชื่อเนาะ ตัวเล็กๆตัวหนังสือเดี๋ยวมารอลุ้นกันเพื่อนๆ เอฟ ซี ส่งอะไรมาให้ยายเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ แทนแทนแทน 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 รอลุ้นกัน ไอ้ นี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู อุ้ยของใครเนาะถ้ายายไม่ได้ ไม่ได้นั่นก็ขอบคุณตรงนี้ด้วยนะคะ เอฟ ซี น่ารักมากเลยนี่เดี๋ยวยายจะเปิดให้ดูนี่เพื่อนๆนี่เห็นไหมเห็นอะไรไหม พอดี ที่ยายบอกว่าเดี๋ยวยายจะไปซื้อเนี่ยว่ามันอร่อยเนาะ <laughs> เล่าให้จินตราจินตราบอกว่าเอามาทำกินด้วยนะเออเดี๋ยวจะเอาไป ทำกิน มั่งมันเดี๋ยวยายจะไปลองหาซื้อเอาในในที่กรุงเทพมั่งยังไงก็เอาไปได้ไม่หมดหรอกได้สัก หกซองเจ็ดซองก็เอาเนาะนี่ เอฟ ซี ต้องให้ นี่ ก๋วยเตี๋ยวเลอะก๋วยเตี๋ยว เรือนี่นี่นี่ที่ยายกินวันนั้นดูน่ารักมากเลยยายมาหาซื้อที่ไหน เอฟ ซี ส่งมาให้ยายเลยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำ <laughs> ไปทำเล่าให้คุณเล่าให้มี เอฟ ซี บอกว่าจะส่งมาให้ เอฟ ซี บอกอยู่เดี๋ยวยายจะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะไปทำกินเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป ทำกินแล้วก็เดี๋ยววันนั้นยายก็ซื้อมาจากบ้านน้องสาวนั่นแหละเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เรือรสสี่ห่อนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่แหละยาย ได้ตอนคุยกันก็รู้อยู่ว่า เอฟ ซี จะส่งก๋วยเตี๋ยวเรือมาให้ยายแต่เออ ยาย มีอยู่สองคนนะว่าจะส่งก๋วยเตี๋ยวเรือมาให้ยายบางคนอีกคนนึงเดี๋ยวยายต้องไปหาดูเนาะถ้าหาเจอเดี๋ยวยายจะบอกอีกคนนึงบอกว่าเออสั่งจากไม่ไม่ได้ชื่อไม่ได้ชื่อตัวเองคือสั่งจากที่เขาขายมาให้น่าจะเป็นกล่องนี้ยายคิดว่านะเออเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยน่าจะเป็นกล่องนี้คิดว่าเดี๋ยวมาดูอันนี้กันนะคะ น่าจะเป็นกล่องนี้คิดว่านะ เอฟ ซี เห็นยายมีมีดตัดห่อตัดกล่องของฝากเอ่อเมื่อสองปีที่แล้ว <laughs> มีดมันไม่คมเลยส่งอันนี้มาให้ยาย เนี่ยอันนี้นะน่าจะเป็นตัวนี้แหละยายคิดว่านะเห็นมันเขียนว่าอะไรเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย <laughs> มาเราลุ้นกันแทนแทนแทน แทนแทนแทนอ๋อมีไม่ใช่ไม่ใช่มีมีโคราชมีโคราชใช่ใช่ใช่ นี่ แทนใช่หรือเปล่ายายก็ไม่แน่ใจนะคะ โอ้ นี่ไง เอ้ยได้แล้วนี่ไง เพื่อนๆแค่นี้ยายก็จะ จริงๆอยากได้เอาเยอะมากมันก็ไม่หนักเท่าไหร่นะเพื่อนๆเนาะเนี่ยก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันเนาะแต่เราจะเอาแต่อันนี้ได้ยังไงล่ะไหนต้องแต่ขนมจีนยายไม่เอาไปนะไปซื้ออยู่ที่โน่นมันก็ไม่ ไม่เท่าไหร่หรอกครึ่งกิโลก็ห้าสิบบาทหรือเท่าไหร่นะขนมจีนเออค่อยไปซื้อเอาที่โน่นแต่ยายยายอยากได้อันนั้นจังเลย <laughs> อยากได้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะว่าจะซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาตากเอาไปสักเส้นหรือว่าจะเอาไปทั้งนั้นสักกิโลนึงแล้วไปแช่แข็ง เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวนะพอไปผัดนี่มันอันนี้มันเหนียวดีนะแต่ ที่เราซื้อที่นู่นมันไม่เหนียวอ่ะอืมเส้นเล็ก นี่อะไร อ๋ออันนี้มันห่อเล็กเหรออะไรนะ ผัดไทย อ๋อ ผัดไทยเหรอ เฮ้ยไม่เคยเห็น อันนี้ผัดอะไรล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีมีโคราชอันนี้มีโคราชนะคะวางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้ผัดไทยผัดไทยทำไมห่อเขาเล็กๆจังแบบนี้ เออทำไมห่อเล็กจังอ๋อเขามีแค่นี้เหรอ แล้วก็ให้เรามาใส่อะไรๆต่างหากเหรอ อันนี้อะไรล่ะ อันนี้ก๋วยจั๊บอืม นี่ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บผัดไทย อันนี้ ก๋วยจั๊บ เออเล็กๆขนาดนี้ก็ดีเนาะกินพอดีพอดีชามหนึ่งคนเดียวเนาะ อันนี้ผัดไทย ผัดไทยยายไม่เข้าใจอ่ะทำไมเขาน้อยจัง หรือว่าทำไปอ๋อ ทำไปก็ใส่ถั่วงอกใส่อะไรเข้าไปมันก็เยอะเหรอเนี่ย เห็นมันนิดนิดเดียวเองสำหรับหนึ่งที่เขาบอกสำหรับหนึ่งที่อ่ะ เออ นี่ก็คอยดูก่อนนะใส่อันนี้ใส่ อันนี้อะไรอ่ะ ยำขนมจีนมีด้วยเหรอ อ๋อ มีหมดทุกอย่างเลยเนาะโอ้ ไม่น่าเชื่อ ยำขนมจีนก็มีด้วย ยำ อะไรเนาะเขาเรียกอะไรปุ้นปุ้นซาว ปุ้นซาวยำขนมจีนขนมจีนกึ่งสำเร็จรูปยำขนมจีน โอ้เดี๋ยวนี้โอ้ยังมีอีกนึกว่าหมดแล้วโอ้กล่องนี้ได้เยอะมากเลย <laughs> โอ้ จริงๆน่ะ วันนั้นยายไปโลตัสไปกับน้องสาวนะไปหาไอ้เนี่ยนะมันก็ไม่มีนะไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวอะไรนะแต่คนเขาบอกยายว่าบิ๊กซีมีอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวอะไรบิ๊กซีบ้านยายมันไม่มีบิ๊กซีบิ๊กซีนู่นอยู่ศรีสะเกษ เดี๋ยวถ้ายายเกิด ได้มากับแฟนยายน่ะพวกมันอยู่ใกล้ๆแมคโครน่ะเออแต่ปีนี้ยายไม่ได้ไปไหนในในโลตัสในบ้านยายไม่มีเนาะ ยังมีอีกนะเพื่อนๆอุ้ยเยอะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองลองไปกิน ลองไปทำกินสักห่อหนึ่งเนาะกับ กับเอ่อจินตราลองดูนะ นะ เดี๋ยวลองกินดู มันได้เยอะนะเนี่ยนี่ยังมีอีกอุ้ยมดขึ้น มดขึ้นอ่ะ มดขึ้นในบ้านยายนี่แหละไม่ขึ้นที่อื่นหรอกนี่นะคะโอ้กล่องนี้เยอะมากเลยมาเดี๋ยวมาดูกล่องนี้กัน อันนี้ของคุณสิริกุลนะคะเดี๋ยวมาดูกันแทนแทนแทนอะไรเอ่ยอันนี้ลุ้นอันนี้ลุ้นอันนี้มันพอดีอันนี้มัน ไม่ลุ้นเท่าไหร่เพราะว่าในซองเขาเขียนมาน่ะเขาเขียนมาว่าเอ่อก๋วยจั๊บก๋วยเจี๊ยบอะไรเนี่ยในซองเห็นอยู่แสดงว่าสั่งมาจากไอ้นั่นหรือเปล่าเนาะยายก็ไม่รู้ นี่อันนี้มาลุ้นกัน แทนแทนแทน เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ยายก็กลับ แล้วยายกลับวันที่ยี่สิบสี่แต่ไม่รู้ว่าเช้าหรือเย็นนะอาจจะกลับตอนเย็นถึงโน้นยี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบหกตอนเย็นก็ขึ้นเครื่องเนาะ อันนี้อะไรเนี่ยว่ารุ่นกันอีกแล้วแทนแทนแทน ถ้าแรนแทนแทนอุ้ยคมดีมากเลยอู้ มีดคมปิดก่อนเดี๋ยวมีด เพ่นเพ่นเพ่น ผู้ เปิดพระอบอะไรอ่ะฮะ เอฟ ซี รุ่นอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยว อันนี้ยายไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้จริงๆ ขอ อี อะไรอ่ะเพื่อนแต่แน่ๆอีใครอ่ะคนนี้อ่ะไม่ใช่กุลเอ๊ะไผ่น้อคุณสิริกุล เฮ้ยใครอ่ะ เดี๋ยวฟังไปไปดู อันนี้ไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะอันนี้ อ๋อ ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนดูก่อน หน้ากากอนามัยเม็ดเม็ดเม็ด ใหญ่พูดแต่หน้ากากเม็ดมันพูดไม่เม็ดน่ะมันพูดเยอะไม่ไม่ ปากมันไม่ให้ใหญ่จะพูดหน้ากากโอ้ยดีเลยโอ้ยโชคดีมากเลย <coughs> กำลังกำลังเหลืออยู่อันหนึ่งพอดีเลยขากลับได้ใช้แล้วเออมี เอฟ ซี คนหนึ่งที่ส่งอุ้ยวันนั้นที่ส่งเอ่อผงซักฟอกมาให้ยายนะยายต้องขอโทษด้วยนะพอดีถามยายว่าได้ใช้หรือยังเออถ้าใช้ดีเดี๋ยวจะให้ยายเอาไปใช้ที่นู่นด้วย จริงๆอ่ะ อุ้ยยายอยากใช้มากเลย ไอ้ผงซักฟอกน่ะแต่พอดียายมาแป๊บเดียวน่ะแล้วพอดียายมีผงซักฟอกที่เปิดมันอยู่ในถังที่ยายมาทีไรยายซื้อเป็นถังๆอ่ะอืม อยากลองใช้มากเลยน่ะแต่ว่าคือยายมาอยู่ไม่กี่วันเองยายก็ จะเปิดยายก็เสียดายเนาะเออก็เลยใช้แต่ที่ว่ามันเหลืออยู่แล้วน่ะอืมเอามาใช้กำลังคิดลังเลว่าจะเปิดใช้หรือเปล่าเปิดใช้มันก็เออมันใช้ไม่หมดอ่ะเนาะอืมก็เลยว่าโอ้เก็บไว้รอเปิดใช้ปีหน้าที่ เอฟ ซี ให้อยากให้อยากให้ยายลองใช้ดูน่ะอืม เนาะ หรือว่ายายเปิดใช้แล้วก็ค่อยเทใส่กระป๋องไว้เนาะเออเออเอออย่างนั้นเนาะเพราะว่ายายซื้อมาเป็นถังอย่างนี้อุ้ยหลายปีเมื่อทุกปียายจะซื้อปีละถังเนาะเออ อะไรนะเนี่ยปอปลาคืออะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยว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 ดูเลย อันนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้เราใช้อีกมีมีดให้เราใช้อีก เดี๋ยวก่อนนะเออเออเดี๋ยวก่อนนะผงซักฟอกไม่แน่อาจจะเอามาใช้แล้วก็เทใส่กระปุกไว้คืน อะไรเนี่ยมันคืออะไร เอ้ย เอ้ยนี่ โอ้ยได้แล้วยายไอ้ที่เขาทาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้น่ะ นี่เอาไปด้วยเอาไปด้วยใช่ไหม มันน่าจะใช่อันนี้น่ะที่เขาไว้ทาตรงนี้ตรงนี้เปล่า เนี่ย ได้แล้วได้แล้วของดีของดี เอาไปด้วยหน้ากากหน้ากาก มีอีกนะมีให้มีอะไรให้ยายอ่านเปล่า นี่ อ๋ออ๋ออ๋อรู้จักแล้วรู้จักแล้วพี่คนนี้แหละที่ถามยายอีให้อีโน่อีโน่ ไม่นี่จะบอกว่ากินอะไรนิดหน่อยก็แบบ ถ้ากินนิดเดียวมันก็แน่นแน่นเนี่ยกินนิดเดียวมันก็แน่นแน่นนี่จำได้แล้วตอนยายไลฟ์สดวันนั้นน่ะเดี๋ยวยายจะอ่านก่อนเด้อนี่ยาแก้แพ้อีโน่ค่ะมีเม็ด เจลอุ้ย นี่นี่ เอออีโน่เออใช่ใช่ใช่อีโน่ยายอยากลองกินดูนี่นะอุ้ยยายเอาไปด้วยดีกว่าขอบคุณมากๆนะคะ ยาแก้แพ้ด้วยนี่ เออเข้าท่าเข้าท่าโอ้ยดี เอฟ ซี น่ารักจังเลยอ่ะเพื่อนๆยายจริงๆนะ ยายจะบอกจะบอกจริงๆจะจะบอก เอฟ ซี จริงๆตรงนี้เลย บางคนนะยายอ้อยนะชอบบอกยายอย่างงู้นอย่างนี้ยายอ้อยคือคนที่เขาเป็นโรคเยอะ <laughs> ยายอ้อยเป็นโรคเยอะเขาจะรู้เออเป็นอย่างงู้นทำอย่างงู้นซื้อยาอย่างงู้นมากินอย่างงู้นยายจะบอกว่าไม่อยากจะพูดเนาะพูดแล้วกลัวมัน <laughs> พูดแล้วกลัวมันเป็นเนาะยายเป็นคนไม่ค่อยเป็นอะไรไม่ค่อยซื้อซื้อยาอะไรกินไม่เป็นอ่ะ จริงๆอันนี้จริงๆเลย เป็นอะไรส่วนมากให้มันหายเองยิ่งพอไปอยู่เมืองนอกด้วยฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยชอบกินยาอย่างบอกบอกแฟนยาเนี่ยอย่างยาแก้แพ้แก้อะไรเนี่ยบอกแฟนยายเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ยาแก้แพ้บอกเขา เขาก็ไม่ค่อย คือเขาไม่ค่อยกินยาส่วนมากฝรั่งเขาไม่ค่อยชอบกินยานะถ้าเขาไม่เป็นเป็นนิดๆหน่อยๆเหมือนกับเป็นหวัดเป็นอะไรเขาก็จะให้มันหายเองอย่างบ้านเรามีทิฟฟี่มี พารามีอะไรเงี้ยเออ อย่างแฟนยายซื้อพารามาไว้เนี่ย จะไม่กินเลยนะอืมเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยกินยาบ้านเราเนาะอะไรนิดอะไรหน่อยก็พาราอะไรอย่างนี้นะเมื่อสองเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วยายมาเมืองไทยนี่ไอไอไอจนเกิดซื้อยากินไม่เป็น เนาะเออ นี่ยายเพิ่งเออ เนี่ยโอ้ยขอบคุณมากๆนะคะ มีอะไรอีก โอ้ย นี่เจลด้วย ในระหว่างที่ยายเดินทาง โอ้ยเดี๋ยวจะบอกอะไรให้ฟัง <coughs> ยายก็มีวันที่ยายมาวันนั้นยายมีขวดแค่นี้แหละมา ก็ก็คิดไม่น่าไม่รู้นะว่าซื้อเองหรือเท่าไหร่ตอนไปตอนไปเนี่ยตอนขึ้นเครื่องก็ไว้ใช้ในเครื่องแล้วมันก็เหลืออยู่ประมาณเนี้ยเออ ตอนขากลับมาก็ได้ตัวนั้นแหละใช้อันนี้ได้ใช้อีกแล้วตอนขึ้นเครื่องเอ้ยน่ารักมากเลย <laughs> เอฟ ซี ทำไมรู้ใจยายอย่างนี้รู้ใจมากเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยพี่คนนี้พี่หรือน้องก็ดูนะคุณสิริกุลคุณเอาคุณสิริกุลแล้วกัน เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง นี่ ซื้อใช้ไม่เป็นเหมือนกันอันนี้ซื้อใช้ไม่เป็น กำลังจะบอกกำลังจะคิดว่าจำได้ไหมที่คนที่ยายมาด้วยคนที่ยายมากับเขาด้วยเดี๋ยวคุยอันนี้ก่อนอันนี้แป้งนะคะคิดว่านะยายคิดว่าแป้งนะแป้งทา อันนี้ก็คืออะไรล่ะเดี๋ยว คนที่ยายมาพร้อมเขาวันนั้นอะ ที่ยายมาพร้อมเขาวันนั้นอะเขาเป็น เขาเป็นอ่าร้านเสริมสวย เขาเป็นร้านเสริมสวยทีนี้เวเวลายายเห็นเขาทาแป้งน่ะ แบบหน้าเขาแบบไม่หน้าเขาสวยด้วยน่ะแล้วเขาก็เป็นช่างเสริมสวยด้วยนะเขาเวลาเขาทาแป้งน่ะเห็นแบบว่ามันมองแบบเรียบเนียนไปเลยนะเออเรียบเนียนไปเลยเราก็เลยยายก็เลยถามเขาว่าเออหน้าเนียนเนี่ยมันเป็นเพราะแป้งหรือมันเป็นเพราะหน้าสวยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแป้ง ไอเราก็กำลังคิดลังเลอยู่นะ ฝากเขาซื้อสักอันบ่แป้งมาอย่างนี้นะเออกำลังลังเลอยู่นะนี่ได้มาเพียบแล้วไม่ต้องฝากเขาซื้อเลยทีเนี้ย เรื่องจริงอันเนี้ยไม่ได้โกหก อันนี้อะไรอะแบบนี้ เดี๋ยวก่อนเด้อ มันคืออะไรอะเนี่ย อันนี้มันคืออะไรนะ เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวยาย อันนี้ เขาเอาไว้ใช้ทาอะไร ทาตรงแก้มหรือทาตรงแก้มเนาะคิดว่า อันนี้เนาะ อุ้ยสีมันไม่ให้เลยอะกระจกใหญ่แต่อันนี้มันออกชมพูมากเลยนั้นมันออกซีดมากเลยสีไม่ให้เลยนะวันนี้มันมืดด้วยแหละ น่าจะเอาไว้ มองไม่เห็นหรอกนะมันหลัง นี่อุ้ยเยอะมากเลยส่วนอันนี้มันคืออะไรอีกอะ อันนี้มันคืออะไรเดี๋ยวก่อนเด้ออันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเขียนคิ้วป่ะโอ้ที่เขียนคิ้ว แล้วข้างหลัง อ๋อเขามีแปรง อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นอย่างแพงมากเลยดูสิเขามีฝามีอะไรให้ด้วยอู้ดีมากเลยอะนี่ พกพาไปไหนก็ได้เนาะเออ สวยด้วยดูดิอุ้ยน่าเสียดายมันน่าเสียดายแบบว่ามัน น่าเสียดายแบบว่าไอ้นั่นมันไม่ให้อู้คลิปยาวๆแล้วเดี๋ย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 ว มาเพื่อนโอ้โหเยอะมากเลยนี่ <laughs> อันนี้อัดเส้นๆนี่โอ้ได้เยอะมากเลยเดี๋ยวยายจะไปหา เอ่ออันนี้ไม่เป็นไรได้แล้วผัดผัด โอ้ยังเหลือผัดหมี่ผัดหมี่โคราชอีก อันนี้ผัดไทย เออผัดหมี่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว ไปหาซื้อตอนแรกยายว่าจะสั่งพอดี เอฟ ซี ก็ว่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เห็นไหมตั้งเยอะแยะนะ บางคนก็ให้บางคนก็ให้ที่อยู่สั่งมาแต่ว่าเออ มันเอาไปได้ไม่เยอะนะเพื่อนๆเนาะเออนี่ดูดิ อันนี้อันนี้มันอร่อยจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปสองซอง <laughs> ไปทำกินมันกินปลาร้าสองซองเหลือสองซองแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้มันมันเอ่อ เดี๋ยวยายไปซื้อที่บ้านน้องยายวันนั้นอ่ะเออไม่ต้องสั่งเนาะ เพราะว่าจะสั่งถ้าถ้าสั่งเขามานิดหน่อยมันก็ยังไงยังไงเนาะเนาะถ้าสั่งมามันต้องสั่งมาเยอะแล้วก็เอาไปไม่ได้อีกเดี๋ยวไปซื้อที่แถวบ้านน้องสาวยายเอาสักอีกสักหกซองอะไรอย่างนี้เนาะ มันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เนาะมันก็เอาไปได้ไปเพื่อนๆอุ้ยขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะถ้ายายไม่ได้ทักส่วนตัวก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าถ้าเดี๋ยวยายต้องไปลองดูก่อนว่าเนี่ยของคนนี้ว่าน่าจะจำไปเลื่อนดูก่อนเนาะไปแค่นี้แหละบ๊ายบายคิดถึงคิดถึงขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> ยายก็ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเนาะได้แต่ขอบคุณขอบคุณแบบ แบบของแบบที่เราต้องการทั้งนั้นเลยเนาะพวกเนี้ยพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหม มันยายกลับก็ได้ใช้พอดีเลยเนาะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างเลยเนาะ